เป็นการสำรวจความสุขสมในเรื่องเซ็กส์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ
ครับ
รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ผลเนี่ยนะคะ ให้พี่ภูมิทายว่าประเทศที่มีความสุขสมในเรื่องของเซ็กส์มากที่สุดคือประเทศอะไรคะ
อันนี้ทายนะง่ายมากเลยต้องเป็นญี่ปุ่นอย่างแน่นอนเขามีอุตสาหกรรมเซ็กที่ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะคะแต่ว่าผิดค่ะ
ใช่ เอ้า
ประเทศที่มีความสุขสมในเรื่องของเซ็กส์มากที่สุดกว่า 70% นั่นก็คือประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ
ครับ โอ้โหเฮ้ยอันนี้งงนะเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เพราะเขาเป็นเจ้าของหลักสูตรของกามาซูตรานะครับ
ค่ะ และสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ มีความสุขสมในเรื่องเซ็กส์น้อยมากๆเลยแค่ 30% เท่านั้นค่ะ
แค่นี้เองเหรอครับ
30%
ถ้าแค่นี้ไม่มีความสุขทางเพศอย่างแน่นอนครับ <laughs> ลงสนามรักนะครับแต่ว่าอาวุธประจำกายของเราเนี่ยมันไม่ให้ความร่วมมือซะงั้นนะครับ
ให้เฝ้าดูเลยว่ากลางคืนแข็งปังหรือเปล่ากลางคืนแข็งปัง
อืม
4-5 ครั้ง
เลยครับ
แน่นอนเป็นปัญหาทางจิตใจ
อ๋อ
เวลาเรามีเพศสัมพันธ์เราจะสังเกตเลยว่ามัน เหงื่อแตกนะเหนื่อยไปทั้งตัวเลยนะฮะ
ใช่ ไม่แต่แค่เหนือครับ
อืม
ไม่แตกที่เหงื่อถูกต้องครับนะฮะมะเร็งลูกอัณฑะมักจะพบในวัยรุ่น
ครับ
อ๋อ
นะฮะอันนี้ต่างกันนะ
ค่ะ
ต่างกัน แล้วก็ในวัยกลางคนอายุสัก40เนี่ยมะเร็งลูกอัณฑะพบน้อยที่สุดเลย
ครับ ชอบผู้หญิงเนียบๆหรือชอบแบบโก๊ะ
โกโก้ครับ
ทำไมครับ
ซุ่มซ่ามดีไม่มีอะไรทำ
ปลอดภัย สาวโก้ซุ่มซ่ามโดนผู้ชายแต่อังมาไม่รู้กี่ร้อยคน ผมฟันธงเลยฮะ
Whatever belong to you will stay with you นะ What never belong to you will go away ถ้าเกิดคุณเป็นหนุ่มเนียบนะ มักจะมีสาวโก๊ะมาติดแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทเล่ไปเล่มา มันก็จะมีสาวที่เนียบมาดูแล เพราะเหมือนดูแลลูกกันนึกออกไหม
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร